โอ้ย โอ้เสียงเราดีวัดเวท เมื่อกี้นั่นเนื้อหลังงานย่างผมหัวทั้งหลังตาย
ครับ บ้าเสียงนี่กินขาอีกเลย
ต้องใช้เหยื่อนะโตดังมาก บางทีเหยื่อดังๆมันก็ไม่กัดเนาะ
ตรงไหนตรงไหน
ตามตามมา กัดไม่โดนครับ
ทำไมไม่เอาให้มันโดดนะ
ฮะ แต้มแรกยามเช้าครับนะนะ แต้มแรกยามเช้ามาแล้ว
พุ่งใส่ขนาด
ลืมอัดคลิปเลย
พุ่งใส่ขนาดนี้
สงสัยหิว
แต่ผมจะตักยังไง
เดี๋ยวผมตักให้ก็ได้อ่ะ
อ่าเอาใส่ให้
ไป ถ่ายแล้ว
ใส่สวยครับโอ้โหโคตรดุ
แป๊บนึงนะ
เหมือนมันหิวจัดเลยนะ
มันจะหลุดแล้วมันจะหลุดแล้ว
เฮ้ย
มันจะหลุดมันจะหลุด
เฮ้ยอย่าพอบอกเลย
จุ่มสวิงไปครับ
เอา คันเบ็ดนะโอ้โห
โอ้ย เรื่องมันเยอะเจ้าของ เอาเอาเอา เอามาใส่
เอายกแม่
เอ้ยแต้มแรกรอดไป
มากันเดี๋ยวเอาคีเปอร์กัน โอ้ย ไม่สนอย่างที่อยากมาหน่อย
สาธยายต่อเลยครับ
อืม แต้มแรกยามเช้ามาแล้วครับนะนะ
ไม่สมอย่างที่อยากมาหน่อย
อืม
หิวจัดเนาะ
ใส่ยังนี่
แลนใส่เลยมาไกลเลย
ไซส์สองสองโลกว่า
ตีมาไกลเลย
อ่า
นี่เหรอสองโลป่ะ
อ่าสองโลกว่า
ประมาณสอง
อ่าสองสองไปปลายๆอ่ะสองเกือบสาม
ผมมีกิโลแต่ว่าประมาณสองกว่านะ
อืม กล้องก็ยังไม่ได้ตั้งเลยนะครับผม อ่า อ่าโชว์หน่อย ย้อนแสงนิดนึง
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
โยนลงน้ำเลยป่า
เอาไปทำไมล่ะครับโยนลงน้ำ
อ่า
ไหน
แต่อาหันมาดูหน่อยแต้มแรกมาแล้ว โอเค
เดี๋ยวนะ
ไตไทย
ล้วงล้วงมันออกมา ล้วงมันออกมา ไม่เอาอ่ะสัตว์ ล้วงล้วงมันออกมา ไอ้เหี้ย
แล้ว ไป
ฟาวฟาว กัดเหมือนอยู่ทุกครั้งเลยนะความรู้สึกว่ากัดเหมือนมันแน่นนะ
มันอยู่ ติดคัน
เออใช่ใช่ผมว่ามีส่วน
กาดผม
เรื่องของเรื่องอะผมใช้ตัวเบสสองโอมันเป็นแบบ ทำมาไว้แล้ว ไม่ได้เปลี่ยน
ติดขอเนี่ยส่วนใหญ่หลุดหมดแล้วพี่ เพราะไอ้ขอมันเกี่ยวป่า
ใช่ใช่ใช่ มันจะเป็นอย่างนั้นแหละ
มีตัวติดอยู่ ยังอยู่วะ ยังอยู่ แต่ซับมาไหม โอ้ยอยู่อยู่แล้วอันนี้อยู่อยู่แล้ว
อยู่แล้วครับผม
เอากอเก้าอีก
หลุดแล้ว
เฮ้ยตึงไว้ทำไมจะหลุดเร็วขนาดนั้น ไปคันมี action อยู่
นิ่งแน่นะ งัดบอกด้วย
โอ้ อีกแล้ว มันวิ่งเข้ากองนี้ตลอดเลย
ไปแล้ว
ใจเย็นไปคันยังมี action อยู่เชื่อผม
ออกวะ ระวังน้ำนะ ไหนวะ ฝังเลยวะ
พาไปคันผม ขัดเลยหากู เฮ้ย เครียดแล้วเนี่ย ปลาอยู่สามตัวนี่นะ ทำอย่างนี้ ตัดสินเลย เดี๋ยวรีบไปแล้ว สตาร์ทสตาร์ทเรือไปเลย ต้องได้หน่อย ได้